คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบหรืออาจจะไม่มีก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครที่กลัวแม่ด่า ก็ไปหาหูฟังมาใส่หรือชวนพ่อแม่มาดูด้วยก็ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ แอดก็จะมีอีกช่องหนึ่งมาแนะนำให้ฟังนะครับ ก็ให้พิมพ์ว่า PTN TH Channel นะครับผม แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับ ก็จะเจอเนี่ยผมช่องอันบนสุดนะ ก็จะเป็นช่องที่แอดทำเกี่ยวกับ vlog ตกปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คลิปรีวิวอะไรประมาณนี้นะ ก็เพิ่งจะสร้างเนาะผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะก็สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับผม
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
ก็ขอกราบสวัสดี FC ช่อง PTN FF ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Car Parking Multiplayer อีกแล้วนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าช่องหลังๆมันอ่านอย่างนั้นจริงหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้เนาะโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เราก็อยู่กับNissan GTR R35 นะครับผมเนาะ อ่ะ นี่เลยตัวรถวันนี้ไม่ได้มารีวิวรถนะครับแต่ละคนก็อาจจะรู้มาจากปกคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือวันนี้เราก็จะมา ทัวร์เมือง City 2 กันก็คือเมืองที่2นะครับผมซึ่งเกมเพิ่งจะอัปเดตเข้ามาเนาะ เมื่อ ไม่นานนี้ มันก็เป็นหลายเดือนแล้วแหละที่เกมอัปเดตเข้ามาซึ่งเมืองที่2ก็อยู่ตรงนี้ นี่ ถนนเส้นยาวมากคุณผู้ชม นี่เลยเมืองที่2ใหญ่กว่าเมืองแรกนะเอาจริงๆเนี่ยอันนี้คือขนาดเมือง2ครับและนี่คือเมืองแรก แค่นี้เอง ใช่ครับวันนี้เราจะไปเที่ยวเมือง2กัน โอเคแล้วก็ขึ้นรถเลยครับผม ทางไปเนาะก็ ไปทางนี้นะครับ
นี่เลย แล้วเราก็ตรงมาเลยนะครับแบบนี้ โอเคนะ What the fuck? เวอร์ชัน 4.7.2 มั้งนะตอนนี้ 4.7.4 แล้ว เมืองมันจะอัพมาเมื่อ 4.7.2 เนี่ย ยาวครับผมทางตรงอย่างเดียวนะ สำหรับเมือง2น่าจะเป็นเมืองที่ใหญ่มากครับผมเพราะฉะนั้นปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของการโหลด map นะครับผมเมื่อใกล้ถึงเมืองแล้วนะครับผมมันจะโหลด map คือเกมจะกระตุกนิดนึงนะเมื่อโหลดเมืองอย่างนึงคือโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยแรงด้วยไงถ้าโทรศัพท์ใครแรงๆก็อาจจะไม่กระตุกนะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พูดเยอะนะครับแล้วก็ตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่แวะ
โอเคสำหรับตอนนี้เราก็ถึงวงเวียนแล้วเนาะ ก็ผมจะไปทางนี้ละกัน โอเคแล้วก็ไปทางไหนต่อทางนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนั่นแหละคือผมเคยมาแต่ไม่ได้มาบ่อยไง บางทีผมก็ไปเกิดที่เมือง2เลย แล้วก็อีกเรื่องนึงนะผมถ้าได้ยินเสียงไมค์ช็อตก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีมือถือของผมมันไม่รองรับไมค์นอกเนาะ ก็อาจจะมีปัญหาที่ไมค์เนาะไมค์มันก็จะช็อต คือมันรองรับนั่นแหละแต่ว่าไมค์มันจะช็อตไง โอเค แต่เสียงคงไม่ดังมากนะ เสียงผมอาจจะดังกว่า ตอนนี้เราก็เข้ามาที่เมือง2แล้วนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับผม หรือเปล่า หรือสนามบินไม่รู้ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนแหละ โอเค ข้างหน้านะครับผมก็จะเป็น เดี๋ยว คือเมื่อกี้ผมจะบอกไงว่าไปข้างหน้าเนี่ยมันจะมีปั๊มน้ำมัน แต่ผมไม่เคยมาแถวนี้เลยว่ะ มันก็คือประตูชัยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเอารถไป ซ่อมก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยับเยินมาก นะครับผม นี่เลย เอามาทำเป็นปกคลิปแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราเอารถไปซ่อมกัน โอเคครับ คือผมดูในมินิแมปนะ ข้างหน้าเห็นมันมีปั๊ม ก็เลย แต่ก็ไม่ได้รู้ไงว่าวงเวียนตรงนี้ ไอ้วงกลมตรงเนี้ย มันจะมีประตูชัยสวยๆนะครับผม ก็เจอละ นี่ไงปั๊ม โอเค แล้วก็ ทัวร์เมืองเล่นๆกันดีกว่า ไป เป็นไงกันบ้างครับผมกับการทัวร์ City 2 ในเกม Car Parking นะครับผมเนาะ ก็ ถ้าคลิปมันสั้นไปนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ถ้าเรามีคอนเทนต์กันครั้งหน้าอีกเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้มันยาวๆเนาะ ให้ดูกันเพลินๆไปเลยนะครับ ส่วนใครสงสัยนะผมไม่รับแต่งรถนะครับผมเนาะ ผมไม่รับแต่งรถเนาะ สุดท้ายละ ใครที่ชอบดูนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย